สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Hangar of Life เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือเข้าเล่นได้เลยไม่ต้องสอบ whitelist เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดแรกในเซิร์ฟนี้กันเลยนะครับ ก็จะเป็นวัดนั่นเองครับนี่ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าวัดนะครับ และวัดแห่งนี้นะก็สามารถที่จะมาสวดมนต์ได้นะครับ และการสวดมนต์นะสามารถที่จะทำได้ทีละหนึ่ง Payday หรือว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงสวดมนต์ได้หนึ่งครั้งนะครับ และการสวดมนต์นะครับเหมือนการสุ่มของให้เราด้วยนะครับไม่ได้คุณจะสวดมนต์ไหว้พระใช่ไหมกดโอเคไปนะครับ สวดมนต์ครบสามจบนะครับ เหมือนจะเป็น <laughs> เออนี่ไงนะโมตัสสะสามครั้งเฮ้ย ได้ตังมา สามพันแปดร้อยยี่สิบสี่ เลยนะครับ นี่ได้ตังค์ด้วยนะครับ พระแจกตังค์นะครับ ก็คือจะแจกหลายอย่างนะครับ จะมีทั้งเงินเขียวเงินแดงแล้วก็มีพวกของให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี เอ็กซ์ พี ให้ด้วยนะครับ ก็คือจะสุ่มให้นั่นแหละนะครับ ถ้าเราว่างๆขับรถผ่านนะ ก็จะลืมเข้ามาสวดมนต์ในตรงนี้ด้วยนะครับ และในเซิร์ฟนี้เราสามารถที่จะพิมพ์ทับ craft ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการ craft อาวุธนะครับ ก็คือ craft จุดไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปหาจุดเลเวลอีกแล้วนะครับ ในเซิร์ฟนี้พิมพ์ทับ craft เท่านั้นแหละนะครับ แล้วก็จะ craft อาวุธได้เลยนะครับ อย่างเฟี้ยวเลยนะเซิร์ฟนี้ และในเซิร์ฟนี้ก็มีกิจกรรมให้เล่นเพียบเลยนะครับ อย่างเช่นกิจกรรม พับจี นั่นเองครับ นี่ก็คือจะเป็นการให้ผู้เล่นมาเล่นแบบ Battle Royale นั่นเองครับ ลงมาก็เก็บอาวุธแล้วก็ยิงกันแบบนี้เลยนะครับ นี่อย่างเฟี้ยวเลยนะครับ อันนี้ก็คืออ่าลงมาแล้วก็เจอศัตรูนะครับ แล้วก็ยิงกันเลยนะ แล้วถ้าใครเหลือเป็นคนสุดท้ายแน่นอนว่าเป็นฝ่ายชนะนั่นเองครับ นี่ลองมาเล่นดูครับ เซิร์ฟนี้มีกิจกรรมแบบนี้นะครับ จัดเรื่อยๆ แล้วก็ทุกคนเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนที่เปิดกิจกรรมนะ มันก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้าจอเลยนะครับ ว่าเราจะเข้าร่วมหรือไม่นั่นเองครับ และในเซิร์ฟนี้มีงานเยอะมากเลยนะครับ จุดที่ผมมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไร่ฟักทองนั่นเองครับ นี่ไร่ฟักทองนะครับ สวยนะครับ ทำใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ อยู่กลางเมืองด้วยนะครับ นี่โอ้โหดูดี map อย่างสวยเลยนะครับ อารมณ์แนวคุมโทนแบบแนวญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะครับว้าไม่ธรรมดา การเก็บฟักทองนะครับ ก็แค่วิ่งเข้ามาเก็บเท่านั้นแหละนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งให้ดูแล้วกันนะครับ ฟักทองอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นมันนะครับ ตรงขาวๆเนี่ยแต่ทุกคนอาจจะเห็นเป็นสีเขียวก็ได้นะครับ อาจจะเป็นที่ mod ผม <laughs> นี่เลยอ่ะลองมาเล่นดูได้ครับเซิร์ฟนี้เฮ้ยฟักทองโคตรเยอะเลยนะครับเนี่ยและจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นจุดทำปลากระป๋องนะครับ ทุกคนน่าจะงงนะครับ มันก็คือจุดตกปลานะครับ แต่ว่าปลาที่เราตกมาได้นะครับ เราสามารถที่จะนำไปทำปลากระป๋องได้ด้วยนะครับ อย่างเฟี้ยวเลยครับ นี่ก็คือเรามาตกปลาตรงนี้ต้องซื้อเบ็ดกับเหยื่อตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เลย ถ้าเรามีแล้วก็ไม่ต้องซื้อซ้ำเนาะ ซื้อแค่เหยื่อเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็มาตกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ สามารถที่จะพิมพ์ทับ auto ได้นะครับ ก็คือมันจะ ตกปลาแบบ auto ให้เราเลยนะครับแต่ว่าต้องเป็น วี พี สอง ขึ้นไปก่อนนะถึงจะตกปลาได้นะครับนี่ให้ปลาเราได้ปลาซาดีนมานะครับปลาซาดีนเอาไปทำปลากระป๋องนั่นเองเนาะนี่หลายคนน่าจะจำได้นะครับนี่เราเดี๋ยวเราตกไปสัก สามสี่ ตัวแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไปทำปลากระป๋องนะครับผมจำไม่ได้ว่ะน่าจะประมาณสักสามตัวเนี่ยเนาะในการทำปลากระป๋องหนึ่งอันเนาะเดี๋ยวขออีกสักตัวหนึ่งนะครับน่าจะสามตัวแหละนะทำปลากระป๋องได้หนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวมาดูกันอ่ะอันนี้เป็นปลาตัวที่สามอ่ะนั่นไงได้แล้วเรียบร้อยอ่ะโอเค และทีนี้ครับเราก็มาแพ็คปลาตรงนี้นะครับนี่หรือว่าเราจะเอาปลาไปขายก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเอามาทำปลากระป๋องนะมันก็จะขายได้ราคาดีกว่านั่นเองครับนี่เรามาดูกันว่าได้ปลากระป๋องไหมแพ็คปลากระป๋องฮึบก็ให้อ๋อนี่ไงทำปลากระป๋องนะ ใช้ปลาแค่สองตัวนะครับไม่ใช่สามตัวนะเฮ้ยถือว่าได้เหมือนกันนะครับเนี่ยลองมาดูครับทำปลากระป๋องหาปลาแค่สองตัวเท่านั้นนะครับและจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นงานขุดเหมืองในเซิร์ฟนี้นะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราต้องวิ่งมาตรงนี้ก่อนเพื่อสมัครงานนะครับเรื่อยๆคุณต้องการเป็นคนขุดเหมืองใช่หรือไม่นะครับคุณไปที่กองภูเขาสีทองเพื่อหาแร่นะครับเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับและขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ วิ่งไปหาภูเขาสีทองนะครับหาไม่ยากนะครับเพราะว่ามันมีไม่เยอะนะครับเรื่อยๆมีประมาณสัก สองสามกองนี่แหละครับให้เราวิ่งขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็กด N ขุดได้เลยนะครับแต่ว่าในเซิร์ฟนี้ถ้าใครเป็น วี พี นะครับจะพิเศษหน่อยนะครับเราสามารถที่จะพิมพ์ทับ auto ได้นะครับแต่ว่าต้องเป็น วี พี สอง ขึ้นไปนะครับพิมพ์ทับ auto นะมันก็จะขุดให้เราแบบ auto แบบนี้เลยนะครับขุดไปเรื่อยๆนะครับขุดทั้งวันเลยก็ว่าได้นะครับแล้วเราก็จะได้แร่ก้อนหินมานะครับไอ้ก้อนหินพวกนี้นะเราต้องไปสกัดอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็คือคนหนึ่งเก็บได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยเลยนะครับปล่อยไว้แบบนี้แหละนะครับทั้งวันก็ได้นะครับ <laughs> หรือว่าจะให้จนกว่าจะเต็มกระเป๋านะครับถ้าเราจะหยุดนะเราต้องพิมพ์ทับ auto ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ A U T O auto ฟึบนี่มันก็จะหยุดให้เรานั่นเองครับและหลังจากนั้นถ้าเราได้มาพอแล้วนะครับแล้วก็วิ่งไปที่อ่าไอ้เครื่องตรงนี้เพื่อที่จะทำให้มันเออเขาเรียกว่าอะไรนะมันล้างแร่ให้เราเนาะนี่เลยเราวิ่งมาวิ่งมาแล้วก็กด N นี่ auto ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่หรือว่าจะกดทีละอันก็ได้ในการล้างแร่นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ auto แล้วกันนะ auto ปึ๊บเข้าให้นี่ มันก็จะสกัดแร่ให้เราแบบ auto นั่นเองครับเดี๋ยวมันจะบอกว่าก้อนหินที่สกัดมาแล้วนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นการสกัดแร่ในเซิร์ฟนี้นะครับเล่นง่ายๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้แบบ auto นะนี่เลยต้องเป็น วี พี สอง นะครับถึงจะใช้โหมดนี้ได้นะครับและในเซิร์ฟนี้มีจุดเขาดาวด้วยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับสวยๆนะครับมาถ่ายรูปเล่นได้นะครับแล้วก็จุดเขาดาวนะครับจะมีลานดนตรีตรงนี้ด้วยนะครับสามารถมาร้องเพลงได้นะครับถ้าใคร ร้องเพลงดีนะครับ ตอนที่จัดกิจกรรมนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ถ้าใครได้ที่หนึ่งนะก็จะได้รับ สองร้อย วอไปเลยนะครับ มีรางวัลถึง สาม รางวัลเลยนะครับ มาร้องเพลงนะเขาก็เดี๋ยวจะมีจัดแล้วก็ประกาศภายในเซิร์ฟนะครับ ว่าจัดวันไหนเวลาไหนนะครับ มาร้องเพลงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีคนนะมาฟังนะครับนี่แหละมีเครื่องดื่มฟังนี่ด้วยนะครับ และในเซิร์ฟนี้นะครับ ถ้าใครเป็น วี ไอ พี นะครับ นี่ต้องพิมพ์แบบนี้นะครับ ทับ วี ไอ พี วี พี หนึ่งสองสาม ก็ได้นะครับ ถ้าเราพิมพ์ขึ้นไปมันก็จะขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ นี่ก็คือมันจะบอกนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้ผมมี วี ไอ พี สาม นะครับ ก็คือจะได้รับอ่า ห้าสิบ เอ็กซ์ พี แล้วก็ สามพันห้าร้อย นะครับ ทุกหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็เก็บรถได้ห้าคันนะครับ พิมพ์คำสั่งต่างๆ รอเกิด หนึ่งร้อยห้าสิบ วิอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ auto ได้นะครับ นี่เดี๋ยว auto ได้ตั้งแต่ วี ไอ พี สอง นะครับ นี่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าใครเป็น วี ไอ พี นะครับ เลือกไปที่เมนูตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่ชุดสำหรับ วี ไอ พี ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะใส่ชุดแฟชั่นได้ตามของ วี ไอ พี ของเรานะครับ อย่างเช่นผมเป็นอ่า วี พี สาม นะครับ ก็จะมีชุดแบบนี้ให้เราเลยนะครับ มีหมวกซันต้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ถังขยะนะครับ นี่เดี๋ยวต้นไม้ดูหน่อยสิ เฮ้ย กลายเป็นต้นไม้ยักษ์ไปแล้วครับตอนนี้ <laughs> อ้าว มีแบบนี้ด้วยนะครับ โอ้โห มันกลายเป็นต้นไม้ยักษ์ซะงั้นเชียวนะครับ โอ้โห ดูว่าเป็นถังขยะนะเมื่อกี้ เดี๋ยวลองดู <laughs> ชุดอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห มาหมดเลยนะครับ อ่ะ เป็นต้นไม้ถังขยะหน่อยแล้วกันนะ นี่กลายเป็นถังขยะยักษ์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห แบบนี้ก็มีด้วยนะครับ วี พี เนาะ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับ มีของ donate เยอะนะ เดี๋ยวโฆษณากันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็มี วี ไอ พี สาม วี ไอ พี นะครับ นี่เลยราคาก็ไม่แพงนะครับ วี ไอ พี หนึ่งแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ นี่เลย หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามร้อย ตามลำดับนะครับ แนะนำให้ซื้อ วี ไอ พี สอง แล้วกันนะครับ เพราะว่าราคาย่อมเยานะครับ แล้วก็ใช้งาน auto ได้หมดเลยนะครับ นี่ แล้วก็จะมีกล่องสุ่มเงิน มี โอ โอ ซี หน้าชื่อเท่ๆนะครับ ตอนที่เราพิมพ์เนาะก็จะเห็นยศของเราขึ้นมานะครับ นี่แล้วก็จะมีฉายาตอนเข้าเกมด้วย กดเข้ามาก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ว่าเราเข้าเกมแล้วเท่ๆนะครับ แล้วก็จะมีลำโพง boombox นะครับ เอามาเปิดเพลงนะครับ แล้วก็จะมีรถ donate นะครับ แล้วก็จะมีวิธีเติมตังค์ด้วยนะครับ วิธีเติมเงินเข้าไปที่เว็บ Hangar นี่เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะนี่ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปทั้งหมดเลยนะครับ ลองอ่าเข้ามาเล่นดูครับ เซิร์ฟนี้มีของเยอะมากเลยนะครับ และจุดต่อไปก็จะเป็นคาสิโนในเซิร์ฟนั่นเองครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ หาไม่ยากนะ นี่จุดเด่นเลยนะครับ ใกล้ๆกับชายหาดนี่แหละนะ เราก็เข้าไปดูด้านในเลยนะครับสำหรับด้านในนะครับ จะมีตู้สล็อตให้เล่นนะครับ แล้วก็จะมีบาคาร่าด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นสล็อตนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นบาคาร่านะครับ โอ้โห ดูดิ มีตั้งหลายโต๊ะนะครับ ให้เล่นนะครับ เล่นกับ อาราเล่ก็ได้นะครับ
No more bets, ladies and gentlemen.
และส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม